바지 진짜, 아버지가 이런 바지 진짜 싫어하거든요.
คือคุณพ่อไม่ค่อยชอบสไตล์กางเกงแบบนี้อะครับ
옛날에 싸운 적도 있어요. 저는 이런 바지를 너무 좋아하는데
เคย
짝을 못 입게 해가지고.
ทะเลาะกับคุณพ่อเรื่องกางเกงด้วยเพราะว่าผมมาใส่กางเกงแบบนี้แล้วคุณพ่อไม่ชอบไง
제 스타일을 인정을 못 해주는 거죠.
คุณพ่อไม่ค่อยยอมรับในสไตล์ของผมอะ
근데 이제 나이가 들면서 점점 제가 이제 제 생각이 생기니까 인정을 해주시더라고요.
แต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มยอมรับแล้วค่ะเพราะว่าเห็นว่าผมก็โตขึ้นไง
근데 지금 그게 문제가 아니라 지금 이거 거의 터질 것 같아요.
แต่คือปัญหาตอนนี้คือเหมือนกางเกงจะขาดแล้วนะจริงๆ
아니, 작은 게 아니라 이 바지 자체 디자인이 원래 이렇게 많이
คือไม่ใช่ว่ากางเกงมันตัวเล็กหรือมันแน่นนะคือดีไซน์มันนะมันเป็นอย่างนั้นอะ
네. 네, 근데 이 바지는 이제 이 공연을 마지막으로 집에다가 아껴두도록 하겠습니다.
ก็คือถือว่าครั้งนี้นะคะคอนเสิร์ตนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ใส่ตัวนี้แล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเก็บไว้ที่บ้านนะคะ
분명히 저기서 아버지가 집에다가 놔두면 찢어버릴 거라고 얘기했을 거예요, 지금.
ผมว่านะคุณพ่อน่าจะพูดอยู่คนเดียวว่าถ้าเอามาที่บ้านแล้วพ่อจะเอาไปทิ้งแน่เลย
제 집에다가 숨겨놓을 거예요. 본가에다가 숨겨놓을 게 아니라.
ผมว่าผมจะเก็บไว้ที่บ้านผมไม่ได้เก็บไว้ที่บ้านพ่อแม่
아버지가 찢어버리지 못하게.
กลัวว่าคุณพ่อจะเอาไปฉีกมันทิ้งอ่ะไม่เอา
네, 소감이 너무 길었던 것 같은데, 자.